กราบสวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม TWKP กับหนูน้อย ในเกมที่มีชื่อว่าอะไรวะลืม จำไม่ได้อะโอเค นึกจะเป็นนักปากัว นึกจะผ่านไปได้ถูกทาง จะเรียกว่าน้องอะไรดีเอ่ย โอเคฮะ เราต้องกด control มันบอกให้กด control โอเค ดัน จะเป็นเกมแนวผจญภัยหรือเปล่า เกมฟรีใน Steam นะ หาวิธีเล่นอยู่ อ้าว โอเคฮะ เมื่อกี้งงกับปุ่มอยู่ โอเค นี่ผมปรับต่ำสุดของผมได้แค่นี้เอง แล้วเด็กคนนี้ตามหาแม่ ถังขยะอะไร ถูกแม่ทิ้งเหรอ หรือไง เราทำอะไรได้ไง เอ้ย โอ้ กินน้ำได้ด้วยนะ เติมพลังหน่อย อร่อยจุงเบย เอ้ย ทิ้งในถังขยะทีหนู โอเค นี่เราก็เป็นคนดีแล้ว โอเค เราเข้าไปไม่ได้หรอกมั้ง กะไปแล้วแหละ ต้องจับไอ้กล่องนี้มาอีก เลย เหมือนจะเป็นแดนกันดารอะไรสักอย่าง แล้วเมื่อกี้เราอยู่ตรง เอ้า มันโดดยังไงอะ มันติด เดี๋ยวกัน แป๊บหนึ่ง มันช้ามากเลยนะ การควบคุมผม ปีนขึ้นไปหนู โอเค โอ้โห สถานที่อะไรสักอย่างนะ ถูกทิ้งร้างหรือเปล่าเนี่ย รถจอดอย่างนี้ เอ้ย เจอน้องหมา ช่วยน้องหมาก่อน น้องหมาไปไหน ที่นี่ขยะเต็มหมดเลยนะ แต่มีเสาชิงช้า เฮ้ย มีชิงช้าเมื่อกี้ เสาชิงช้านี่ เอ้า ตกมาอยู่ในหลุมกองขยะเฉยเลย ต้องปีนขึ้นไปอะ มีอะไรแบบว่าข้างล่างนี้ แต่มันกดไม่ได้เลยนะ กดเลยไม่ได้เลย โอเคฮะ ขอให้เป็นเกมสั้นๆนะ ไม่อยากแคสนาน render เอ้ย ไม่ใช่ render เน็ตผมไม่ใช่ ผมลืมบอกไว้ฮะ อันที่ผมลงคลิปแต่ละคลิปนี้ผมใช้เน็ต โทรศัพท์นะ ผมไม่มีเน็ตมาเหรอคนอื่นเขา โอเค เจอน้องหมาแล้ว ช่วยน้องหมาก่อน โอ้ น้องน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย จะเฉยผ่านไม่ได้ฮะ เอาออกมา โอเค น้องหมา แค่นี้เราก็ผ่าน โอ้ เหมือนเราจะกลับบ้านหรือเปล่า เนี่ยบ้านของเรา มันไม่วิ่งแล้วอ่ะ ต้องเดินอ่ะ โอ้ แม่ แม่เราป่วยหรือเปล่า มีคัตซีนอะไรเอ่ย โอ้ โอ้ จุดหมายของฉัน ไม่มีวันเปลี่ยนไป โอ้แม่ ช่วงเวลานี้คือความหวัง แม้ฉันจะพ่ายแพ้ฉันก็มีความหวัง และฉันจะต้องสู้ต่อไปหรือเปล่า โอ้โห แม่ไม่ได้ทิ้งนะ แม่ป่วยอยู่บ้านนี่เองฮะ เป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้าง โอ้โห น้องร้องไห้เลย สู้ๆนะน้อง My mother always told me how ถึงอย่างไร แม่ฉันก็ โอ้โห มันจะเป็นเกมที่รำลึก ถึงผู้สร้างความ โอ้ โอ้ อยากเล่นต่อไปเลยฮะ แม่ของน้องคนนี้ได้ตายไปแล้วนะ ใครบอกเกมฟรีไม่ดีนี่ ผมคัดค้านเลยนะ คนนี้ก็เป็นเกมฟรีอยู่ สุสานฮะ เราจะวิ่งไปไหนเอ่ย โอ้ มาสุสานแม่เหรอ ปีแล้วที่ฉันไม่สามารถลืมได้เลย อาหารของแม่ หรือเปล่า โห โอ้ เวลาที่แม่อยู่ ตายไปซะแล้ว อะไรอ่ะ ผมไม่เก่งอังกฤษด้วยนะ ผมบอกเลย แม้มันจะเจ็บปวด โอ้โห ตื่นมาเลยล่ะ แม่ เด็กคนนี้จะเป็นไงต่อไป ผมก็อยากรู้เหมือนกัน กดไม่ได้นะ ยังกดไม่ได้ โอเคอะ น้องตื่น โอ้โห นึกว่าค้างแล้ว โอเคฮะ กดเลยได้ไหมหมวก ขอหมวกแม่ได้ไหม ไม่ได้ฮะ โอ้ต้องเดินต่อไป โอ้ มีน้องหมา เอเวอร์ลอนอิสแลนด์ ฉันไม่มีบ้านนะเปล่า กระโดดข้ามไปไม่ได้ใช่ไหม เข็นกล่องอีกแล้ว โอเคฮะ เราต้องผ่าน ช่วงชีวิตอันโหดร้าย ในชีวิตของเราไปให้ได้ฮะ สำหรับใครที่ทำ YouTube อยู่ผมขอเป็นกำลังใจให้ด้วยฮะ แม้เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามัน อาจจะไปได้ไม่ค่อยไกล แต่มันก็ดีกว่าเราไม่ลงมือทำอะไร แล้วคอยหวังให้มันจะมา มันเป็นไปไม่ได้แล้วฮะ ถ้าเราลงคลิปไปเรื่อยๆ เชื่อว่าสักวัน ต้องมีคนมาดูเราอย่างแน่นอนฮะ โอเคฮะ นี่ผมปรับต่ำสุดเลยนะ ภาพยังสวยอยู่เลย ถือว่าเป็นเกมที่ดีฮะ แต่คอมผมกากไปหน่อยเอง ผมจะมาเล่น เอ้ย ทักได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ โดดขึ้นไปก็ไม่ได้ฮะ เข้าบ้านไม่ได้เลย นี่เหมือนจะเป็น ปัญหาของสังคม อย่างใหญ่หลวงเลยนะ เรียกอีกอย่างว่าชุมชนสลัม ผมคุ้นเคยเลยแหละ แบบนี้ ก่อนผมก็อย่างนี้แหละมั้ง แต่อาจจะไม่ขนาดนี้ก็ <laughs> เนาะ อาจจะไม่ใช่ขนาดนี้ครับ แต่ นี่มันก็ ดูโหดร้าย เกินไปหรือเปล่า อ้าว นึกว่าปีนขึ้นไปได้ ผมว่ามันต้องปีนขึ้นไปได้วะ ต้องไปเอารังลงมาเพื่อปีนข้ามไป โอเค ใช้สมองนิดนึง คงไม่เสียหาย อะไร อ้าว เขียนมาทางนี้ไม่ได้อะ ต้องเขียนไปทางนู้น ลองดู ลองดูสักหน่อย ให้น้อง โอเค เอ้ย ตก ไม่ทับหัวนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ขึ้น ลงมา โอเค จะเขียนไปฮะ เราต้องผ่านจุดๆนี้เป็นชีวิตไปให้ได้ แม้อุปสรรคจะยากไกลแค่ไหน ก็บ่ยั่นอยู่แล้ว เดินทางกับเด็กน้อยก็เหมือนชีวิตที่เราต้องเผชิญเจอ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า และไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ นั่นนะครับ คือชีวิต แม้ทุกคนจะหวังให้มันเป็น แต่เชื่อนะครับ มันไม่ง่ายเสมอไป ทุกอย่าง ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย เพื่อเป็นบททดสอบ ให้เราไปถึงจุดหมายนั้นได้ โอเคฮะ แน่นอนฮะ ชีวิต ถ้าเราไม่ทำดี ก็ไม่มีอะไร ที่จะดีกับเราแน่นอนฮะ กูจะช่วยยังไงอะกดแล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ เข็นออก ต้องเข็นออก โอเค มี2อันเลยนะ ต้องดันออกมาทางนี้อย่างเดียว โอ้โห รู้สึกว่าคอมร้อนไหม้เลย โอเค เกมนี้ผมไม่รู้มี checkpoint หรืออะไรหรือเปล่านะ ผมพยายามเล่นไปก่อน ต้องขึ้นไปอีกแล้วใช่ไหม โอเค หรือไม่เข็นกล่องแล้วอะ เข็นไปทางนี้เหรอ ไม่ใช่ว่ะ ต้องเข็นตกไปทางนู้นเหรอ กระโดดข้ามอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ผมไม่ชอบการควบคุมมัน แต่เกมมันก็ดีนะ ผมชอบเกมแบบนี้แหละ หรือเป็นเพราะคอมผมช้าวะ ไม่ได้ ยังไม่รู้เหมือนกัน ผมจะทำยังไง ให้มันผ่านไป อ้าว เมื่อกี้โดด spacebar ไม่ได้ นี่โดดได้แล้ว อะไร โอ้ เราต้องเข็นกล้องมาทางนี้ ไอ้พวกนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนฮะ อ๋อ เอ้า ถ้า ขึ้นมา ไม่ได้ฮะ ต้องเอาลงมาเดียว เท่านั้น ตายได้ไหมเนี่ยเกมเนี้ย อ้าว ทำข้ามไปไม่ได้อะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอแป๊บนึง โอเค ผมไม่รู้ จำไป โอเค น่าจะต้องเลื่อนมาตรงนี้หรือเปล่า กด คอนโทรล ผมไม่ถนัดเท่าไหร่เลย นี่คือจุดหมายของเราหรือไง เมืองใหญ่เมืองหลวง แล้วพ่อของเด็กคนนี้หายไปไหน ก็งงเหมือนกันเนาะ โอ้ ตายไหม ไม่ตายฮะ โอเค อ้าว มันไม่ได้อยู่ดี ผมนี่อึ้งเลย อึ้งเลยยง คอนโทรล ขึ้น ลังมันก็ มันไม่ขึ้นนะ ต้องเดินไปทางนู้นก่อนวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันทำยังไงให้ได้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมต้องทัก เอ้า ไม่ใช่ จะขึ้นบันได เอ้ย ขึ้นบันไดหน่อยเถอะ โอเค การควบคุมมันสับสนงงเหมือนกันนะ ว่ามันเป็น เพราะมันเป็นเกมแบบ 2.5 มิติไง มันมี มุมของมันด้วย ซึ่งผมจะทำยังไงได้ล่ะเนี่ย ข้างล่างมันทำอะไรได้ปะ มันติดแล้วอ่ะ กระโดดขึ้นในนี้ก็ไม่ได้ด้วย โอเค แต่วันนี้ ผมผ่านมันไม่ได้จริงๆ มันไม่ได้อ่ะ ใครอยากลองมาเล่นก็มา ผมทดลองเล่นให้ดูก็แค่นี้ก็ สุขใจแล้ว วันนี้จ้าไปจ้า ซับด้วย กิ๊ว